สวัสดีครับ ศักดา channel ครับ อ่ะมื้อนี้เข้าครัวเด้อพี่น้อง ฤกษ์งามยามดี อาหารพิเศษครับ เมนูพิเศษมื้อนี้สิเป็นหยังนะครับ มาพี่น้องมา เตรียมสถานที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมเบิ่งครับพี่น้อง นี่เขียง แล้วกันนี่ที่เด็ดเลยครับนี่อยู่นี่ อาหารสิงโตได้อมื้อนี้เด้อนี่ครับ สดๆใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยเบิ่งพี่น้องนี่วันหยังวะติวันเกิด เกิดอยากจะกินมาพี่น้อง เตรียม เดี๋ยวหาผักหาเห็ดแก้วกันนะครับเนาะอ่ะอ่ะก่อนอื่นนะครับเราต้องลวกลวกก่อนนะครับนี่ของแท้เลยเพียเป็นผกเลยพี่น้องนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปลวกมันสุกก่อนครับนี่ก่อนอื่นครับแจ่ข้าวก่อนพี่น้องสมุนไพรตามหมอเสงนะครับ มีแอลกอฮอล์อยู่แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับบำรุงร่างกายแก้ปวดเมื่อยนะครับ กินให้เป็นยานะครับ สมุนไพรหมอเสงครับข้าวคั่วครับข้าวคั่วนิดหน่อยตามด้วย
ซื้อลังละ
น้ำปลา
ห้าบาทไผก็ค่าส่งเนาะ
น้ำปลาครับ เดี๋ยวมาชิมกันพี่น้อง
ใครได้มันไปบวกค่าได้
นี่ สูตรนี่สูตรยโสครับผม ลาบยโสธรเด้อพี่น้อง นี่ครับอืมยอดเลยบานเหยาะน้ำปลานิดหน่อยปลาร้าตัวน้อย เอามาใส่ส้มตำอันนี้ซอยจุเด้อพี่น้องเด้อมา มาพี่น้องมาปลาขี้ริ้วห่อตับ นี่ครับ แถมด้วยเนื้ออีกชิ้นหนึ่งนี่ครับนี่เด็ดใส่สอนเลยครับ อืม ว่ากินอาหารมื้อนี้ต้อง กินผักหลายๆครับ ระบบ การย่อยสลาย เผาผลาญจะดีมาก มีพวกเพียอีก พวกเพียใส่แบบ อยู่บ้านเฮาเลยเลยครับพี่น้อง นี่อยู่สมุทรปราการเด้อ นะ พวกเพีย อืม ขมลำลำ อืม จึงถือเรื่องบ่ได้ นี่ครับ ยาดอง ตามหมอเสง สูตรนี้ แก้ปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอว นะครับ เจริญอาหาร บำรุงสมุนไพรบำรุงร่างกาย นะครับ เป็นตัวแทนหมอเสงนะครับสั่งได้ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ ชุดซอยจุเด้อพี่น้องเด้อ มา แซ่บๆน้ำกันเด้อครับ ผม ผมตายบ่เอาเรื่องมา
ต้อง สองสอง
อันนี้กินซอยจุผู้เดียวครับ นี่อันนี้ส่วนนี้เฮ็ดไว้แล้วครับที่จะ สกเล็กเนาะ แต่ว่าซอยจุนะครับ เฮ็ดไว้แล้วคือกัน กินผู้เดียวพี่น้องมา แซ่บ อืม สะระแหน่เด้อเนาะ โหระพา ถั่วฝักยาว อืม ไผบ่แซ่บผู้นั้นโซ่ เอิ้นรถรีเฟอร์รถผู้ใดว่าแซ่บ เบิ่งผักครับ เนาะ เดี๋ยวสิคนลาบอัน ซกเล็กแบบ สูตรยโสพี่น้องมา มา คนเดียวก็เฟี้ยวได้ อืม ขอโทษขออภัยผู้ กินบ่เป็นนะครับนี่คือวัฒนธรรมการกิน ของคนอีสานบ้านเฮา ส้มตำหนึ่ง ก้อยซอยจุ นี่ของแท้ครับ กินแบบนี้พี่น้อง หยิบมันบ่สะใจต้องใส่ช้อนซดจั่งซี้ครับ น้ำจิ้ม นี่ แจ่วเพี้ยขม ขมตายบ่เอาเรื่อง สูตรยโสธร อืม อืม เลยคนลาบแล้ว ซอยจุยังเหลือ ดูแล้วครับเดี๋ยว คนหลับก่อนบัง ตกเหล็กได้บัง แต่ก่อนอื่น ผมเศร้ากินเหล้าโดนอ่ะเด้อพี่น้อง แต่ว่ากินได้สมุนไพรนี่คือยาดองตามหมอเสง นานๆถ้ากินอาหารสิงโตเนี่ยสิเอาอยู่แต่ว่าเกือบซุมื้อคือ ยาดองตามหมอเสงครับ ศูนย์รวมของสมุนไพร พี่น้องเฮาเฮ็ดงานหนัก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ว่าสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ล่ะครับงานหนัก นี่ ผู้สิกิน อยู่แล้วนะครับแนะนำเด้อยาดองดีกว่า ยาดองตามหมอเสงสุดยอด แล้วตามด้วย
วสามศูนย์ครับวสามศูนย์
ผ้าขี้ริ้วห่อตับ
รับผู้โดยสารจาก
อืม
สุขุมวิทยี่สิบหก ส่ง เฉลิมพระเกียรติ วสิบห้าครับส่งเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเดลต้ากลับ ลำเนาครับสมุทรปราการ
ครับพี่น้องผม ซกเล็กขาดบ่ได้ก็คือ ตัวนี้ครับ สีแดงๆนะครับ หมักไว้ก่อน เพิ่นว่าหมักเพีย สูตรของแท้นะครับ หมักไว้แล้วเด้อ นะครับ บาดนี้ ใส่ข้าวคั่วเข้าไป นะครับ นี่ข้าวคั่ว หนึ่งช้อน แล้วก็ พริกป่น นะ พริกป่นเด้อบัด พริกป่นเอาเอาแค่พอประมาณก่อนนะครับ แต่ผู้ว่ากินเผ็ดอาจจะกินไม่ได้ที่สำคัญที่สุด นี่ครับ หมอว่าให้กินผงชูรสเด้ นะครับ หมอสั่งห้ามนะครับผงชูรส แต่ แต่เรากิน อายิโนโมโตะ อ่า นี่ครับหมักไว้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวบัดนี้ เราสิเอาผักลงแล้วก็ปรุงตามสูตร เดี๋ยวรุ่นครับ ครับพี่น้องครับ สุดท้ายแล้วเด้นี่คือ ทรงเล็กแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งเห็นชัดๆครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เฮ้ สุกเล็กสูตรยโสธร อ่ะ เดี๋ยวซิมมึงก่อน
บ่ติดก็บ่ติดเท่านั้นบ่ลูก
อืม
อ้าวซื่อ
นี่พอบัวซิมนะครับ เอา เอา เอาเร็ว
ลูกกูติดเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
ลูกชายกูติดเหรอบ่
ชิมดูสิ
มาเจนดีใจแล้ว
อ้าวดู
ไม่เอา
สวัสดีพี่น้องหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
แม่บ้านครับพี่น้อง <laughs> ลูกหลาเพิ่นเอาซิมให้ซิม แต่บ่
ป้อนข้าวลูก
น่ะ เขาเขาป้อนเขาลูกเขาบ่สนใจแล้วครับกับผู้อื่นนะ
ลูกกูติดค่ะ
เอาละครับพี่น้อง อ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจโดยการ
โอเคลูก โอเค
ติดตาม กดซับสไครบ์
ปิดไว้ก่อนลูก
นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปครับ
แม่ดีใจเลยนะที่หนูติด
สำหรับคลิปนี้ จบแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีใจ